สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมนะคะ แพ็คจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 13 มกราคมนะจ๊ะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นจ้ะ จัดส่งทั้งกระถาง ไม่ห่อตุ้ม ไม่ล้างรากนะคะ ไม่ถอนอะไรใดๆ ไปทั้งกระถางแบบนี้แหละ รับไปแล้วไม่ต้องไปหากระถาง ไม่ต้องไปเตรียมใบกำปูนะคะ รับไปแล้วแกะทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วเอาแค่น้ำรองก้นกระถางไว้เลี้ยงต่อไว้ในนี้ได้เลย ได้อีกถึง 2 เดือนเลยล่ะ หรือรอดูจนรากเขาทะลุกระถางแล้วค่อยทำการอัพไซส์นะคะ ลูกค้าเอาไปแล้วก็เลี้ยงต่อแบบนี้ได้เลย ไม้วันนี้อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดนะคะ ไม้วันนี้ 6 นิ้วทั้งหมด CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั้งโอนและปลายทาง มีไม้ทั้งหลัก10แล้วก็หลักร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร CF ไม่ถึง 5 ต้นก็จะมีค่าส่งเนาะ เหมาๆนะคะ โอน 40 ปลายทาง 60 บาท ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้ลูกค้าเลือกดูเอาได้เลย ถูกใจต้นไหนชอบใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าเบอร์นี้ 0805194988 จ้ะ โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ใครมีไลน์อยู่แล้วก็พิมพ์สั่งซื้อในไลน์ได้เลยนะคะ พิมพ์รายละเอียดมาได้เลย รับต้นไหนบ้าง ชื่ออะไรอะไรอะไรบ้าง โอนหรือปลายทางนะคะ เวลาแม่ค้าเห็นข้อความปุ๊บ จะได้สรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะ ใครรับปลายทางก็ทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าใครสะดวกเป็นโอนก็แจ้งว่าเป็นโอนเดี๋ยวแม่ค้าได้ส่งเลขบัญชีให้นะคะส่วนท่านที่ไม่มีไลน์ก็โทรหาแม่ค้าเด้อ 0805194988 นะคะ ใครไม่ทันคลิปนี้ไม่เป็นไรฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย และฝากไปกดติดตามเพจของแม่ค้าด้วยนะ ทำเพจไว้ด้วยใน Facebook นะคะ ชื่อสวนนิสาพรบอนสีเลยพิมพ์ภาษาไทย search เลย แล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพจเพิ่งทำได้สัก2อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์แล้วมีผู้ติดตามประมาณ 40 กว่าคนแล้วนะคะ พี่ๆใจดีเข้าไปกดติดตามกันวันละ2คน3คนแม่ค้าก็ชื่นใจแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ เดี๋ยวแม่ค้าไปอัปเดตการส่งการแพ็คบอนสีอะไรไว้ที่นั่นด้วยนะคะ จะได้เห็นว่ามาตรฐานเป็นยังไง แพ็คให้ดีจริงๆเป็นยังไงนะจ๊ะ ป่าเดี๋ยวไปดูกัน อ้อใบก้ามปูมีนะคะ สั่งได้เลย ล็อตนี้มีได้ประมาณ10 กว่า กล่อง ประมาณ20 กว่าชุดเนาะ 20 กว่าชุด สั่งได้นะ แต่ถ้าหมดล็อตนี้แล้วมันก็จะขาดช่วงอีกทีน่าจะไปถึงสิ้นเดือนนะคะ ใบก้ามปู 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 170 บาทต่อ 5 กิโลนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะ ปลายทางรับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ รอที่จะใช้ของแม่ค้าสั่งได้เลยนะ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เราเคยมือกันอยู่แล้ว ของแม่ค้าเป็นยังไงมาตรฐานแค่ไหน นะคะ ก็สามารถลองใช้กันได้ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วนะคะสำหรับใบกัมปู ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรสั่งใบกัมปูก็ได้นะคะ ตอนนี้แบ่งให้นะคะ แบ่งให้1กระเตาะนะคะ1กระเตาะนะคะ จริงๆแม่ค้าก็ยังใช้อยู่เยอะ แต่ลูกค้ารอนานไงเดี๋ยวลูกค้าไม่มีใช้ แบ่งให้เป็นช่วงๆนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้เลย ไปดูบอนสีกันนะคะ1ต้นก็ส่งให้นะ แต่ถ้าได้ถึง5ต้นก็ส่งฟรีนะคะ บอนสีมีทั้งหลักสิบและหลักร้อยนะคะ ถ้าไม่ถึง5ค่าส่งมีแบบโอนเหมา40ปลายทางเหมา60 บาท ต้นเดียวก็ส่งจ้า เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เอาไปต้นละ70 บาทนะคะ ไม้อยู่กระถาง6นิ้วทั้งหมด พระนารายณ์มีด้วยกันทั้งหมดอยู่2ต้น ทรงใบสะโพกกว้างขอบใบเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่า ชื่อว่าพระนารายณ์มี2กระถาง ขยับมาตรงนี้นะคะ ชื่อนางมณีวาสนานะคะ มีหน่อแล้ว มีหน่อมาแล้วนะคะ มณีวาสนาเอาไปต้นละ ขอที่90 บาทนะคะ มณีวาสนา90 บาท ด้านหลังตรงนี้พรหมพิมานนะคะ เอาไป90 บาทป้ายแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นคุ้มทรัพย์ด่างนะ หน้าสวย90 บาทนะคะ ด้านหลังอันนี้เป็นเฮงเฮงเฮงบอนใบกลมหน้าเปิดๆด่างๆแบบนี้ เอาไป70 บาทนะคะ เฮงเฮงเฮงใครชอบใบกลมเก็บได้เลย ตรงนี้มีชื่อว่านางพลิ้วนะคะ นางพลิ้วมีแค่2กระถางนะคะ นางพลิ้วเอาไปที่ต้นละ70 บาทนะคะ มี2กระถาง ชินบัญชรจ้า70 บาทเหมือนกันมี2ต้น ไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยนะลูกค้า สีปราดค่ะต้นนี้70 บาทนะ อันนี้เป็นนางสุชาดาจ้ะ อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ยิ่งโตใบยิ่งแดงเข้มๆนะคะ ขอบใบเขียว70 บาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นนาลีบุรพานะคะ มี2ต้นเป็นไม้ป้ายนะ เอาไปที่70 บาทนะคะ ไม้อยู่กระถาง6นิ้วนะลูกค้า สนใจต้นไหนทักหาแม่ค้าได้เลย จดชื่อบอนที่ต้องการนะคะ แล้วก็ สั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่ไลน์หรือโทรนะ เบอร์นี้ 0805194988 จ้ะ ต่อมาทางด้านนี้ชื่อว่ารัตนสินนะคะ พื้นเขียวเข้มๆ ป้ายแดงเข้มๆ ตัดกันแบบนี้เลย รัตนสินนะคะ ไปที่80 บาท มี2ต้น ดารานพรัตน์ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะ มี2ต้น ต้นใหญ่ติดด่างแล้วนะคะ แล้วก็มีนลินทิพย์นะนลินทิพย์เอาไป150 บาทนะคะ มี2ต้น ต้นที่1 ต้นที่2 ด้านหลังอันนี้เป็น อสงไขยนะคะ อสงไขยเอาไปต้นละ80 บาท มี2ต้นค่ะ ป้ายมาแล้ว เริ่มกัดสีที่พื้นใบนะคะ ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะ ชื่อว่า กิตติมาศเจตจิรานะคะ เกติมาศเจตจิรา กิตติมาศเจตจิรานะคะเอาไปต้นละ170บาทนะคะต้นใหญ่แล้วไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลยนะคะออกโตขึ้นค่อยพื้นใบก็สีอมชมพูนวลๆนะคะสวยๆตอนนี้เขาเปิดหน้าลายวากิวป้ายเขียวมาแล้วแบบนี้นะคะมี2ต้นนะคะมีมากกว่า2ต้นแหละแต่เอาเข้าคลิปแค่2ต้นนะคะต่อมาตรงนี้ชื่อว่า9แต้มนะคะแต้มสีเหลืองมาแล้วด่างเหลืองมาแล้วแต่ป้ายแดงยังไม่มานะคะไปลุ้นได้เลย9แต้มให้ไปต้นละ100บาทนะคะ9แต้มขอ100บาทมีแค่2ต้นเราไปลุ้นต่อได้เลยด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าขุมทองนะคะขุมทองไซส์นี้นะคะ ขุมทองเอาไป100บาทนะคะให้ไปต้นละ100บาทมี2ต้นสุดท้ายแล้วก็อันนี้นะคะมีชื่อว่าหงดารุณหงดารุณเอาไปที่70บาทนะคะมี2ต้นกัดสีกัดลายมาแล้วไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะต่อมาเป็นดวงใจพิสุทธิ์ ดวงใจพิสุทธิ์นะคะฟอร์มใหญ่ไปอัพขึ้น9ขึ้น10ได้เลยไม้ตัวนี้สวยนะคะต้นเล็กๆเขาก็ขายกันอยู่150แล้วอะกระถาง4นิ้วเล็กๆอะอันนี้กระถาง6นิ้วนะคะไปอัพขึ้น9ขึ้น10ได้เลยให้อยู่ที่150บาทมี2ต้น มี2ต้นนะคะมีมากกว่า2แหละเอาเข้าคลิป2ต้นมันหนักนะคะต่อมาสบายแพรนะคะสบายแพรเอาไปต้นละ100บาทนะคะใส่ฟอร์มนี้นะ ด้านหลังตรงนี้เป็นโรสจ้ะ โรสแผลงนะคะไป100บาทนะคะด้านหลังตรงนี้เป็นเทวาอภิรักษ์ เทวาอภิรักษ์อันนี้ไม้ใหม่นะเดี๋ยวหยิบให้ดู ฟอร์มนี้ มีต้นเดียวต้นใหญ่ ไม่แน่ใจลงหัวหรือยังนะคะไปเตรียมตั้งแม่ได้เลย นะคะไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลยนะคะเทวาอภิรักษ์หน้าดุนะตัวนี้หน้าดุหน้าดำแบบนี้เลยนะคะเอาไป650บาท650บาทนะคะด่างเหลืองทองทองสวยๆหน้าเข้มนะคะเทวาอภิรักษ์นะ650บาทมีต้นเดียวนะคะ ขยับมาตรงนี้เป็น ซับลุ่งโลดนะคะซับลุ่งโลดเอาไป120ไปเลี้ยงต่อนะคะซับลุ่งโลดนะคะ120บาทมี2ต้นป้ายเข้มๆมาแล้ว หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะมี2ต้นในกระถางนะ2หรือ3 <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ของอันนี้ อันนี้ของอันนี้ อ่ะ2ต้นมี2ต้นในกระถางนะคะมี2ต้นในกระถางหนึ่งเดียวในจักรวาลไปแยกเอาลูกค้านะคะให้ไปเลยราคาพิเศษ850บาท850บาทไปแยกก็ได้หรือจะไปเลี้ยงเป็นกอแบบนี้ก็ได้นะคะมี2ต้นในกระถางแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแตกออกมาอีกหรือเปล่านะคะเขาแตกออกมานะคะ ไอ้หนูในทองเหม็นนะเอาขึ้นกระถาง5ให้พี่หน่อย 5.5 มีต้นเดียวที่เป็นกระถาง4เห็นปะเนี่ยแวะเอาขึ้นให้ก่อนแล้วก็แปะชื่อแล้วก็เอาขึ้นไป หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะนี้850บาทมี2ต้นในกระถางจ้ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ชื่อว่า Sunset Sky นะคะ Sunset Sky Sunset Sky มี2กระถางนะ มี2กระถางนะคะ ฝั่งนี้กระถางที่1ฝั่งนี้กระถางที่2นะคะ650นะคะ650 บาท Sunset Sky ทำยากมากนะคะทำยากมากนะผ่ามารุ่นหนึ่งอ่ะจะได้ดีๆที่เป็นหน้าสวยๆอยู่ไม่กี่ต้นนะคะทำยากจริงๆ Sunset Sky นะคะ650 บาทฝั่งนี้ต้นที่1ให้ดู ความป้ายสวยมากอันนี้ต้นที่2นะคะ650 บาท Sunset Sky ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเหนือดวงนะคะมี2ไซส์ มี2ไซส์มีไซส์นี้นะคะหลอดใหม่มาใบใหม่มา รอเขากลางใบตึงสนิทแล้วก็จะ สีเข้มขึ้นนะคะ อันนี้เหนือดวงนะคะเหนือดวงไซส์นี้อันนี้ให้อยู่ที่450 บาท450 บาทนะคะเหนือดวงส่วนไซส์นี้ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยมีหัวแล้วด้วยแหละ นะคะแยกหน่อนะไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ถ้าใครเอาไซส์นี้ขอ650นะคะมี2ไซส์450กับ650 บาทเหนือดวงนะคะเหนือดวงป้ายเข้มๆใบโตๆแบบนี้เลยใบใหญ่กว่ามือไหมคะแล้วเนี่ยกางให้สุดเลยนะคะเหนือดวงมี2ไซส์ราคารับไซส์ไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ จะมีประมาณนี้นะคะคลิปนี้ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 นะคะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้ CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะไม่ถึง5มีค่าส่งเหมาโอน40ปลายทาง60 บาทต้นเดียวก็ส่งให้จ้าแพ็คให้อย่างดีทุกต้นนะคะใบก้ามปูก็สามารถสั่งได้นะคะเรียบร้อยจ้าสำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้นะเช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ